สวัสดีค่ะ เรามาพบกันอีกแล้วในช่องเมียช่างพาทำ By น้ำค้างนะคะ วันนี้เมียช่างพามา ต่อรีเลย์แตรในกรณีที่เราซื้อแตรมาติดตั้งเองนะคะ ในรถยนต์เรา เดี๋ยวเราจะมาดูวงจรทั้งหมดเลยค่ะเนาะซึ่งทุกท่านสามารถทำได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเลยค่ะว่าเส้นไหนต่ออย่างไรนะคะ ตัวนี้คือรีเลย์นะคะ
ครับ รีเลย์สองขานี่จะเป็นไฟ
ตัวนี้คือรีเลย์สองขา
ไม่สองขานี่จะเป็นไฟนะครับ
สองขาที่ชี้เหลืองน้ำเงินเป็นไฟนะคะ
ไอสายไฟนี่มันแล้วแต่เรานะมันจะสีไหนก็ได้
ส่วนสายไฟเหลืองน้ำเงินแล้วแต่เราสีไหนก็ได้นะคะ
สีเขียวนี่ก็คือจะเป็น
สวิตช์
สวิตช์กดแตรนะครับ
สีเขียวเป็นสวิตช์กดแตรนะคะ
ส่วนตัวสีแดงนี่เป็นไฟที่มาแตรนะ
ส่วนสีแดงเป็นไฟที่มาแตรนะคะ
ตัวนี้ก็ สายดินก็ขันลงตัวถัง
แล้วก็ จะไป สายดินก็จะขันลงตัวถังนี่คือลักษณะของแตรนะคะ เห็นไหมคะเนาะเนี่ยค่ะ ก็จะต่อแบบนี้นี่คือสายสีแดงออกมาจากแตรนะคะ ก็จะมาที่รีเลย์ แล้วก็สายดินก็จะมาจากแตรแล้วก็จะลงตัวถังของรถนะคะ และสีเขียวเป็นสวิตช์ค่ะ
ตัวนี้เป็นสวิตช์กดแต่
จะอยู่ตรงพวงมาลัยนะคะ สวิตช์ตรงนี้
นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเฉพาะรีเลย์ก่อนนะ
เดี๋ยวช่างทองจะลองเฉพาะรีเลย์ให้ดูก่อนนะคะ
แล้วก็ เราลองเฉพาะ
ยังไม่ ได้ใส่แตร
เราสายดินตัวถัง สายดินสีฟ้านะ
นี่ค่ะ ก็ใช้แบตเตอรี่นะคะ
ได้ยินเสียงนะครับ
ได้ยินเสียงไหมคะ เดี๋ยวเมย์ช่างจะเอาใหม่ นี่ค่ะ รีเลย์ใช้ได้
รีเลย์
แล้วเดี๋ยวเราจะต่อเข้าที่แตรนะคะ ก็จะเสียงดังหน่อยนะคะ เพราะว่าเป็นเสียงแตรรถเลยเนาะ ค่ะ อย่าตกใจนะคะ เดี๋ยวจะมีเสียง เห็นไหมคะ ดูที่มือ เดี๋ยวพี่ช่างทองกดอีกทีค่ะ นะคะเนาะ พอกดก็จะมีเสียงดังก็จะประมาณนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาดู
เดี๋ยวจะให้พี่ทองไล่ให้ฟังอีกรอบเนาะ
ขามันนะ ตัวนี้เป็น รีเลย์บอสนะครับ
รีเลย์บอสนะคะ
แล้วก็ถอดออกมา ตัวนี้มันจะมีเลขอยู่นะ ตัวนี้
จะมีเลขอยู่นะคะ
นะครับ
เห็นไหมคะ
ถ้าสังเกตตามนี้จะเป็น สีแดงจะเป็นไฟออกจะเป็นขาตัวนี้นะ
สีแดงไฟออก ค่ะตัว
สีเหลืองจะเป็นขานี้นะครับ
สีเหลืองดูตามนิ้วนะคะเหลือง
จะเป็นขานี้นะ
ค่ะ
ที่มันเข้าไฟนะ
ที่เข้าไปไฟนะคะ สายเข้าไฟนะ
ส่วนตัวนี้ก็ ที่เป็นสายสีน้ำเงินที่เข้าไฟ
ตัวนี้
สองเส้นนี้ต้องผ่านฟิวส์นะครับ เพื่อป้องกันไฟช็อตนะ
ไฟสองเส้นสีน้ำเงินกับสีเหลืองเนี่ยค่ะ ต้องผ่านฟิวส์นะคะเนี่ยให้ดูเดี๋ยวให้เปรียบเทียบดูอย่างนี้เนาะ จะได้ไม่งงเนี่ยค่ะเนาะเห็นไหมคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ
ซึ่งมันจะมีตัวเลขอยู่นะครับตัวนี้
ซึ่งมันจะมีตัวเลขบอกเราอยู่นะคะ
ส่วนสีเขียว
สีเขียว
ก็จะอยู่ฝั่งทางนี้นะ สีเขียวเป็นมาจากสวิตช์นะครับ
สีเขียวก็จะเข้าตรงนี้
จะอยู่ตรงนี้นะ มันจะมีตัวเลขอยู่นะ ถ้าใครดูตามตัวเลขมันก็จะมีตัวเลขบอกนะครับ
ให้ดูตามตัวเลขได้นะคะ ถ้าใครรับชมตาม ถ้าใครเข้าใจตามตัวเลขอะค่ะ ก็เสียบตามได้เลย
แต่ถ้าใคร จะดูตามขาตามหน้ามันก็อย่างตามนี้เลยนะครับ ประมาณนี้นะ หน้ามันอย่างนี้นะ ตัวนี้ จะ แบนมาทางนี้นะ สองตัวนี้จะ ขวางไปทางนี้
ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ นี่สำหรับระบบรีเลย์แตรรถยนต์นะคะ เนาะแล้วถ้าใครรับชมคลิปนี้แล้วไม่เข้าใจก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ หรือถ้าใครอยากให้เมียช่างซ่อมอะไรให้ดู วงจรรุ่นอะไร วงจรของอะไร รถยนต์ไฟฟ้ามอเตอร์ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ คอมเมนต์ไหนเยอะสุด และคอมเมนต์ไหนมาก่อน ก็จะได้รับสิทธิ์นั้นก่อนนะคะ และถ้าใครชอบคลิปนี้คิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากแชร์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 ด้วยนะคะ แชร์เยอะๆเลย ที่สำคัญกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเมียช่างได้ผลิตผลงานดีๆต่อไปนะคะ เมียช่างมีคลิปลงทุกวัน ติดตามรับชมได้เลยจ้า สวัสดีค่ะ